ความสะดวกสบายพี่น้องเนาะ จ่ายเพียงอ่า สิบหกบาทพี่น้องมันถือโคตรนะสำหรับ การนั่งรถไฟเนาะครับเนาะ สิบหกบาทก็ได้เดินทางสะดวกสบายแล้วพี่น้องบ้านเมืองเพิ่นอ๋ออันนี้ บี ที เอส
โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
โอ้คนคือสิหลายแล้วครับพี่น้อง
Gap between train and platform.
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องเนาะสบายดีพี่ครับพบกันกับบ่าวนุเก่าครับเนาะวันนี้ก็หลังจากที่ว่าทัวร์มาหลายแล้วบ่าวศูนย์ จะได้เดินทางกลับแล้ว
<laughs> กลับแล้ว
<laughs> แม่นๆเพราะว่า
แมน
ฝนตกพี่น้องเนาะบางทีไปถ่ายบรรยากาศน้ำพุ
น้ำพุ
ก็เลยว่ามันฝนมันตกมันเลยบรรยากาศบ่ไรแต่ก็บ่รู้สิพามาลังพี่น้องรถไฟฟ้า
แมน
สายสีเหลืองครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ฮะสายสีทอง
สายสีทองบ่โอ้สายสีทองเนาะพี่น้องเนาะ
แมนในสายสีทอง แมน
ครั้งแรกในชีวิตครับเนาะว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้องในบ้านบ่เคยนั่งอยู่เทื่อครับนั่งแต่รถเมล์พี่น้อง
<laughs> ก็คือเป็นรถไฟฟ้าที่แบบบ่มีคนขับ
โอเคครับเนาะ โอ้มีคนขับอีกว้าว
แมน
Amazing พี่น้อง
ลอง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 เบิ่งไหมลองเบิ่ง
โอเคครับเนาะไป
นี่เป็นสายแรกเลยแหละนี่บ่มีคนขับ
พี่น้องฟังว่าบรรยากาศมันเพิ่มครับ เอาใส่มาตัวนี้เนาะ
ตอนนี้เราอยู่กรุงธนบุรี
อ๋อ
สถานีกรุงธนบุรี
พี่น้องม่วนหลายมื้อนี้มากระเป๋าศูนย์ สุดยอดดีครับเป็นผ้าทัวร์
เดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อน มา นี่ก็จะเป็นลานลังเด้ลานลังของไอคอนสยาม
โอ้ด้านหลังมันว้าว
นี่ลานลังลูลา
ใหญ่เนาะ
ใหญ่โตมโหฬารเด้
แต่ว่าเบิ่งด้านหลังก็ยังอลังการครับ พี่น้องเนาะด้านหลังนี่ ไอคอนสยาม คุ้มขนาดพี่น้องมื้อนี้คุ้มหลาย
ไป ขึ้นไปข้างบนกันเลย
อ่ะเอาสิ่งเดินทางกันครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งรถไฟฟ้า ไร้คนขับ
สีทองนะครับเนาะรถไฟฟ้าสีทอง
อ่า
ครั้งแรกในชีวิต
จะมีอยู่สี่สถานีเอง
ที่ได้ โอ้
แต่ว่าเขาใส่กันใช้กันสามสถานี เป็นรถไฟฟ้าสายสั้นที่สุดในไทย
นี่มันเป็นเป็นจุดที่อยู่ไสที่ว่ามันสายสุดท้ายนะ
ฮะ
อ่าสถานีสุดท้ายนะ
อ่าไม่แน่ใจได้มาก่อน
บ่แม่นบ่โอ้ นี่บ่
พอบ่ค่อยได้ใส่
นี่บ่
แม่
โอ้ Amazing พี่น้อง
เอาพี่พี่
สิได้นั่งแล้ว
เดี๋ยวรถไฟฟ้ามันสิมา
มาแล้ววะเริ่มมาแล้วบ่
ยังยังรถรถไฟฟ้าแล้วก็ใส่จะเบิ่งมัน อะไรกับรถเมล์
บ่
มันมีมันมีหล่อแบบรถเมล์เลย
โอ้
แต่ท้าเบิ่งเห็นมาเลย
โอ้มาแล้วนะครับเนาะ
มันจะเป็นแบบมันบ่ใหญ่ไดมันเป็นแบบหน่อยๆ
อืม
นี่ท้าเบิ่งเอาท้าเบิ่ง แต่บ่มีคนขับเลย
เห็นครั้งแรกก็เห็นแต่สีชมพูอะแหละแต่ว่าสีทองบ่ทันเห็น
แม่นที่ต้องจะอาจจะจะอาจจะต้นหูว่ามันมีแน่แต่ว่านี่คือสายแรกเลยของประเทศไทย
บ่ โอ้
ที่แบบเป็นโมโนเรลแบบ นี่เบิ่งจะเบิ่งล่าง
โอ้
จะเบิ่งล่างมัน มันแปลกๆหรอก แต่ตามทาเบิ่งรอ
อ๋อ โอ้คักเนาะครับเนาะ
อะอะไรก็รถเมล์ดิ มีหรอ
โอ้คักเว้ย เอาสิขี่สายนี่บ่รอบนี้บ่
เดี๋ยวมันจะกลับมา
อ๋อ
มันจะถามคุณก่อน
อ๋อเขาเข้ารอบนั้นลงเขาเข้า
มันจะเป็นสลับเด่นก่อนมั้งมันจะเป็นสลับล่าง
ช่องไหน อ๋อรับล่างอีก
สลับเด่น
นี่ก็จุดหนึ่งพี่น้องเนาะที่ว่าได้เปิดมุมมองใหม่ๆเนาะขี่รถไฟฟ้าของประเทศไทยเนาะ รถไฟฟ้าสีทองครับสายสีทองเนาะ
บี ที เอส สายสีทอง
เดี๋ยวสิพานั่งหลายๆมุมอยู่พี่น้องเนาะยังอีก หลายๆคอนเทนต์อยู่ที่ว่าท่านได้เห็นแล้วพี่น้องที่ว่าท่านได้ถ่าย มารอบนี้ก็คุ้มอยู่ครับเนาะ เดี๋ยวมันคุ้มเลย เดี๋ยวถ่ายเบิ่งกันพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งรอเลยรอรถเมล์
เอาผักเลย
<laughs>
ผักครับพี่น้องเนาะ จริงก็กันนะ ตอนนี้เขากำลังมาแล้วครับเนาะ คนก็กำลัง เริ่มขึ้นพี่น้อง บรรยากาศเมืองกรุงเทพ อ๋อพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งร้านล่างแหงใหญ่เนาะ
ด้านหลังแบบเพ้น ด้านหน้ามันแบบมันมี บกตกแต่งหลายเลยเบิ่งคือแบบบ่ใหญ่
แม่นบางนาบางนาตกแต่งลาย
แม่นแม่นแต่หลังๆมันเป็นภาพที่ว่าเป็นมุมที่แบบมุมละเอียดเลยเต็มๆเลย
เต็มเต็มเลยเต็มเลย
โอ้พี่น้อง
ในบาร์บนตก
เสียดายบรรยากาศเนาะ ว่าสิได้เบิ่งน้ำพุคัก อ้าวพี่น้องมื้อหน้าพอว่ากันใหม่ครับ ยังอีกหลายมื้ออยู่ครับ ตอนนี้ก็รอโอกาสเนาะครับเนาะตอนนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่ารถไฟฟ้าสายสีทองพี่น้อง นี่เนาะบรรยากาศรอบๆ ความสะดวกสบายพี่น้องเนาะ จ่ายเพียงอ่า สิบหกบาทพี่น้องมันถือโคตรนะสำหรับ การนั่งรถไฟเนาะครับเนาะ สิบหกบาทก็ได้เดินทางสะดวกสบายแล้วพี่น้องบ้านเมืองเพิ่น มันโคตรคุ้มนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นยังถ่าอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นถ่ายังแบบ ถ่าบนมาอีกครับพี่น้องถ่าบนมาอีกรอบนึง อ่าเจริญนคร เอาเราขึ้นอยู่นี่เนาะครับเนาะ อยู่ที่รถบอนนี้ อ๋อพี่น้อง หลายสายขนาดเนาะว่าเพิ่นมีรถหลายสายอีดี เมาโนกะถือว่าอะไรไกด์นำเที่ยวพี่น้องเนาะมอศูนย์ถือว่าเป็นมิตรที่ดีหลายเพิ่นก็ อ่าคอยแนะนำพี่น้องเรื่องเล่าหรือว่ามารยาทนั่นนี่เนาะ ก็ถือว่าเป็นมิตรแท้ที่แบบ หายากพี่น้อง อู้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยเมืองกรุงเทพ คุ้มค่าคุ้มราคาดีพี่น้องเอ้ยมา อ่าครั้งนี้ครับ อ๋อโรงพยาบาลตากสิน มาโนมาหอดปีเด้อพี่น้องเอ้ย รถไฟฟ้าสีทองนะเนาะ ตามคำสัญญาที่ว่า บอกไว้กับ เอฟ ซี นั่นแหละมีโอกาสสิมาเที่ยวครับ และเฮ็ดตามฝันนะพี่น้อง ถึงว่ามันจะเบิดกระยาเงินเนาะครับเนาะ เฮาบ่ตายเฮาก็หาไหลพี่น้องแต่ แต่ความที่แบบว่ามันเป็นความสุขของเฮาอะนะครั้งหนึ่งพี่น้อง ว้าว มาแล้วครับพี่น้อง รอบสองเนาะเพิ่นมาแล้ว ถือว่าบ่าวศูนย์เพิ่นพาพี่น้องเนาะถ้าว่าบ่าวศูนย์บ่พามาบ่โนก็บ่จักสิย่างคือกัน พอเพิ่นเพิ่นอ่ามาหลายจุดแล้วครับมาหลายบ่อนแล้วอยู่ในกรุงเทพ นี่พี่น้องเอ้ย ตึงตึง อ๋ออันนี้ บี ที เอส
โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
โอ้คนคือสิหลายแล้วครับพี่น้อง
Gap between train and platform. Thank you.
คนหลายขนาดเนาะ ว้าว ครั้งแรกครั้งแรก
ยืนอยู่นี่แหละยืนอยู่นี่แหละมันแค่สถานีเดียวเอง
ใกล้ๆเนี่ยว่าเข้าไป
สถานีเดียว
อ๋อ
ทางนี้ข้างนอกมาก็ได้
นี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าฝนมันจะถือพี่น้องเนาะฝนแบบตกจักหน่อย แต่ก็ไล่อยู่
ตก
แต่ฝนตกมันก็สิบ่คมปานใด โอ้พี่น้องยามแลง บ้านเพิ่นยามแลงคือจั่งยามยามกลางวัน <laughs> ไฟส่องสว่างไสวอยู่
ไฟแสงสีนี่หลายโพด
เออ
เจ้าย้านหลงไฟแสงสีอยู่สิบ่กลับบ้านแล้วมั้ง
แม่นแม่น ย้านหลงหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าเป็นคนมักความทันสมัยเนี่ย
<laughs> คนรุ่นใหม่วะ
แม่นคนรุ่นใหม่ มักหามุมมองใหม่ใหม่ให้กับตัวเอง ว้าว สิหลายพี่น้องฝนมันตก
นี่คอนโดเด้คอนโดคอนโดเขาบางทีมีแต่ต้นไม้
อ๋อ แม่นแม่นโอ้คักเนาะโอ้จุดนี้คักอีหลี มันเป็นร้านกาแฟบ่หรือจั่งใด
อาจจะเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหาร
โอ้คักคัก บ่ได้วืดหม้องถ่ายเดะเนาะประเทศไทย
โอ้หลายโพด
โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลี เนาะบรรยากาศ ครั้งแรกพี่น้อง คักอีหลี บรรยากาศชิลชิล
ถึงแล้ว
นี่ก็รางรถไฟบ่นะ
แม่นรางรถไฟ
สุดยอดอีหลีว่ะ
เป็นจุดสลับราง
โอ้เวียนวนไปวนมาเนาะ
ไหน
พี่น้องตอนนี้ก็ออกแล้วครับ
你先让我看嘛，我都不看，我我没有聊天，我在看。
โอ้ฝนตกพี่น้องเลย ไปท้องนี่บ่
แม่
อ่ะพี่น้อง ต่อไปไปขึ้น
ไป บี ที เอส สายต่อ
บี ที เอส
บี ที เอส สายสีลมต่อ
อ๋อ
แล้วก็ไปต่ออีกสายสีสายสุขุมวิทอีกสายต่ออีกจากวันนี้
อ๋อ
ลงจากอนุสาวรีย์จากรถเมล์ต่ออีก
อ๋อ
โอ้หลายต่อฮะ
สุดยอดพี่น้องเลยมาเลยพักอีดีมานี่
เอา
อ้าวพี่น้องคนลายเลยเนาะ กำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าพี่น้อง ไปอนุสาวรีย์ชัย พี่น้องเอ้ยเกินขนาดเนาะ อ๋อ เอารอบต่อไปหมดแล้ว บรรยากาศ เอาละครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ แยกย้ายกับเบาศูนย์แล้วพี่น้องเบาศูนย์เรากลับบ้านแล้วเนาะพอเราก็จะไปพักอยู่ อ่าเรียนรังสิตพี่น้องเนาะจะเดินทางมาฮอด อนุสาวรีย์ชัยครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆพี่น้องอู้ในนั่ง บี ที เอส เนาะนั่ง อ่ารถไฟฟ้าสีทองพี่น้องสะดวกสบายดีครับประเทศไทย ไปมาสะดวกพี่น้องเดินทางแบบ คุ้มค่าดีเนาะบัตรหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะไปได้ทุกจุด ครับพี่น้องเนาะ สำหรับ อี พี นี้ครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อครับเนาะในการกดไลค์กดติดตาม หรือว่ากด ซับสไครบ์ ครับสำหรับคลิปนี้สบายดีครับบ๊ายบาย